บังบังหน้าน้อง
ต๊อบ
ถามถึง
สัญญา
สัญญามันเป็นโมฆะไปแล้วค่ะเพราะว่าเราได้มีการเคลียร์ตัวเองหลังจากที่ก่อนที่เราจะมาประกวดเพราะว่า จริงๆอ่ะเรามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีปัญหาก่อนที่จะมาประกวดในปีนี้ก็คือปีตอนที่เราลงมิสแกรนด์สุพรรณบุรี ซึ่งเราคิดว่ามันจบไปแล้วแต่ว่ามันไม่จบเราก็เลยตัดสินใจที่จะถอนตัวไปตั้งแต่ตอนประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีเมื่อปี สองปีที่แล้วประมาณนี้ค่ะ ก็ตัดสินใจไปเคลียร์ตัวเองในเรื่องของสัญญา
ปิดไมค์หน่อยค่ะแอคโคค่ะ
ตัดสินใจไปเคลียร์ตัวเองในเรื่องของสัญญาให้มันจบอะไรเงี้ยค่ะโดยที่เราใช้ทนายซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่คุยกับทนายก็คือเราเป็นผู้ที่ไม่มีสัญญาแล้วเพราะว่าเราได้ยื่นเรื่องไปแล้ว สัญญามี ระยะเวลาก็คือสามสิบวันแต่ตอนนี้คือผ่านมาหกเดือนเราไม่ได้รับการตอบกลับอะไรนั่นแปลว่ามันหมดค่ะไปแล้ว
สัญญาที่ว่ามันคือสัญญาอะไรยังไงชี้แจง
เป็นสัญญาสิบปีค่ะสัญญาค่ายเพลงซึ่งเราเซ็นนะตอนนั้นคือเราอายุประมาณสิบเจ็ดย่างสิบแปดก็จริงๆเรื่องราวมันมันค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ ในส่วนของ มูลคุณที่เขาออกมาพูดเนี่ยมันก็มีเราเลยไม่อยากที่จะ ไม่อยากที่จะพูดถึงในในเรื่องที่มันไม่ดี เอาเป็นว่าในส่วนของผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก ใช่ก็เดี๋ยวรอทางทางเขาออกมาชี้แจงออกมาว่าเอ่อออกมาพูดแล้วกันว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าทางเราก็คือเราพร้อมอยู่แล้วในเรื่องของกฎหมายเพราะว่าเราก็มั่นใจในส่วนของเขาว่าเราเคลียร์ไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ตอบกลับอะไรกลับมา
เหมือนเขาจะ เหมือนเขาจะดำเนินคดี
แต่แต่ในที่เขาโพสต์ล่าสุดอิงฟ้าคือเขาอธิบายเป็นขั้นตอนเลยว่าคือก่อนหน้านี้ อิงฟ้าเองไปประกวดเดอะไวท์ก็ไม่ได้มีการจ้างเขารวมไปถึงการประกวดมิสแกรนด์คือแสดงว่าเหมือนในข้อสัญญามันมีการตกลงกันไว้ไหมว่าถ้าเกิดคุณอยู่ค่ายฉันเนี่ยสัญญากับฉันคุณไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้เลย
คือจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนที่บอกว่า โอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็ได้นะมันจะได้แบบมันจะได้เข้าใจกัน
อ่ะ
คือจริงๆสัญญาเนี่ยเซ็นตอนที่อายุสิบเจ็ด สิบแปดตอนนั้นคือด้วยความที่คุณพ่อเราป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อืม
ซึ่งความฝันของเขาคือเขาอยากให้หนูเป็นศิลปิน
อืม
ก็ประจวบเหมาะว่ามีคนแนะนำเราว่าเรามาอยู่ค่ายเพลงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขามีบ้านให้เราอยู่ พ่อแม่มาอยู่ได้แล้วก็มีเงินเดือนให้เรา ซึ่งณตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กเราก็รีบตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญาพอเซ็นไปปุ๊บเนี่ยหลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่ที่ตกลงไว้แล้วก็พอเซ็นปุ๊บคุณพ่อฟ้าก็เสียทันที พอเสียปุ๊บเราก็ย้ายไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ยเรื่องการดูแลก็คือในส่วนที่การส่งเรียนหนังสืออะไรเงี้ยก็มีอยู่จริงอันนี้เรายอมรับว่า แต่ว่าใน part ของสัญญาที่เป็น ในเรื่องของศิลปินเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ ที่เราคิดแล้วเรารู้สึกว่าอยู่ในจุดที่มันก็มีความลำบากอยู่ในเรื่องของการเงิน
อืม
แล้วก็การเป็นอยู่ ไม่ได้ ดีอย่างที่เขาพูด
อืม
นะคะแล้วก็หลังๆมาคือเราเริ่มที่จะต้องทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ กับเขา ซึ่งก็บอกตรงๆว่าเงินเดือนมันมันไม่พอที่จะ โอเคพอแหละสำหรับเราถ้าเราอยู่คนเดียวแต่ว่าเรายังมีแม่ ที่ที่ยังต้องดูแล
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกมา พอเดินออกมาเนี่ย ก้าวแรกที่เรา ลำบากมากๆเลยเนี่ยเราไม่ได้รับการดูแลหรือช่วยเหลือหรือติดต่ออะไรกลับมาเลยหรือการสอบถามเราว่าเราเป็นอยู่อย่างไรบ้างแต่ว่าวันหนึ่งที่เราคิดว่าโอเคเขาไม่อะไรแล้วแล้วเราก็ไปประกวด The Voice ใช่ไหมคะ วันนั้นคือเขาถึงแสดงตัวออกมาว่าเขาไม่โอเคนะณตอนนั้นก็คือเราก็ตัดสินใจที่จะจบการประกวด The Voice ไปว่าเราโอเคเรายอมเขาก็ได้เราก็คงจะผิดจริงๆเลยตอนนั้นเราก็ขอโทษเขาแล้วก็จบไปแล้วก็มีการเคลียร์ว่าโอเคแล้วเราจะใช้ชื่อเป็นอิงฟ้าแสงระวีในคลิป YouTube The Voice Thailand จริงๆต้องเป็นอิงฟ้าวราหะ เราก็ยอมที่จะเปลี่ยนเป็นอิงฟ้า อันนั้นไปนะคะ แต่ทีนี้ก็คือ เราได้มีการคุยกันแล้วเขาก็แจ้งว่า เออ เราจะไปทำอะไรก็ได้แต่ยกเว้นอย่าร้องเพลง ใช่ซึ่งเราก็เลยตัดสินใจประกวดนางงาม
อ่า
อ่ะพอผ่านเวลาผ่านไปประมาณปีปีกว่าๆเราก็เลยตัดสินใจลงประกวด Miss Grand สุพรรณบุรี ก็เขาก็ติดต่อทางกองไปว่าเขาไม่อนุญาตให้เราประกวดนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลยสละสิทธิ์ไปแล้วก็เราคิดว่าเราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้เพราะสัญญามันนานมากๆนะคะก็เลยตัดสินใจปรึกษาทนายก่อนที่เราจะมาประกวด Miss Grand กรุงเทพในปีนี้จนเราอายุยี่สิบเจ็ดแล้ว เอ่อจริงๆตามสัญญาก็น่าจะหมดตอนยี่สิบแปดแต่ว่าเรารอไม่ได้เพราะว่าเราก็จะสามารถไม่สามารถที่จะประกวดนางงามได้แล้วก็เลยตัดสินใจเคลียร์กับทนายว่าโอเครายละเอียดมันเป็นแบบนี้นะซึ่งเรายืนยันได้ว่าตั้งแต่เราอยู่ที่ค่ายมาเราไม่มีงานร้องเพลงเลย ไม่มีเลยสักงานที่เป็นรายรับเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็การทำเพลงเนี่ยมีการทำเพลงอยู่จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีการเป็นอัลบั้มไม่ได้ทำตามตามในเงื่อนไขสัญญา
ทำลงยูทูบทั่วไป
แสดงว่าเขาก็ไม่
ทำลง YouTube ทั่วไปสองประมาณสามสี่เพลง
แสดง
เรามีผลงานอะไรที่เด่นๆไหมอยู่ในค่ายนั้นนะ
ประมาณนี้
ไม่มี
ก็ไม่มี
แล้วหนูมั่นใจว่าหนูชนะเนาะ
หนูไม่หนูไม่รู้ว่าเขาจะมายังไงเพราะว่าทุกอย่างคือสัญญาก็อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อนณตอนนั้นที่หนูเซ็นหนูยัง ยังเด็กมากๆแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการสัญญามันค่อนข้างที่จะนาน เราไม่รู้ว่าแต่เท่าที่คุยกับทนายก็คือ ตอนนี้เราเซ็นเรายังไม่ถึงยี่สิบยังถือว่าไม่ได้บรรลุนิติภาวะใช่ไหมคะแต่ว่าในวันที่เราบรรลุนิติภาวะแล้วเราสามารถที่จะยื่นขอยกเลิกสัญญาไม่เป็นธรรมได้ ในตามในในตามข้อละเอียดต่างๆที่ตกลง
ตอนนี้คือจะสู้ยังไงอะคะในเรื่องของคดีในเรื่องของสัญญาจะสู้ยังไงให้ตัวเองพ้นหลุดพ้นโดยที่ไม่มีอะไรติดติดค้างแล้ว
ก็จริงๆต้องรอดูทางเขาค่ะว่าเขาว่าเขาจะยังไงถ้าเขายืนยันว่าเขาจะฟ้องเราเราก็เราก็ต้องมาดูกันเพราะเราเองเราก็คงจะยอมต่อไปไม่ได้แล้วเราคงเราเราคงเพราะเรายอมมาหลายครั้งมากๆแล้วตั้งแต่ The Voice ประกวดมิสแกรนด์สุพรรณแล้วก็มาถึงครั้งนี้
ตอนนี้
เป็นไปได้ไหมว่าพอเราได้มงกุฎเรามีกระแสอะเขาถึงเอ่อ
สนใจอยากจะแบบ
สนใจที่จะอยากได้อยากอยากฟ้องร้องเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงความมีสิทธิ์ในตัว เราอะไรอย่างเงี้ย
ความเป็นเจ้าของในตัวเรา
หนูไม่รู้เลยว่าตอนช่วงที่หนูลำบากตอนหนูออกมาเขาไม่เขาไม่เคยตามหนูเลยเขาไม่เคยไม่เคยวันที่หนูออกมา อยู่กับตัวเองเลี้ยงตัวเองทำงานแบบลำบากมากกว่าที่เราจะแบบตัดสินใจไปประกวดรายการนู้นรายการนี้เราไม่เคยได้รับการช่วยเหลืออะไรเลยไม่มีการติดต่อหรือแสดงความเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าวันที่พอเราเริ่มจะเติบโตได้ด้วยตัวเองต้องบอกว่าทุกวันนี้หนูมีหนูมีทุกวันนี้ได้ด้วยตัวเองจริงๆตัดสินใจกล้าที่จะเผชิญกับอนาคตข้างหน้าด้วยด้วยขาของเราเองแต่ว่าวันนี้โอเคพอหลังจากมงปุ๊บแล้วเขาก็แสดงตัวปุ๊บหนูไม่รู้ว่าเจตนาของเขาคืออะไร
คิดว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ไหมอะคะคิดว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ไหม
ถ้าเขาบอกว่าเขา ถ้าเขา อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขา ยังไม่ได้มีการติดต่อหรือคุยกันอะไรทั้งสิ้นค่ะ
เคยมีในสัญญาไหมว่าถ้าเราผิดสัญญาจะต้องเสียเท่าไหร่อะไรยังไงแบบนี้มีไหม
หนูคิดว่าอาจจะมี
เออ
แต่ว่า เราทำสัญญายกเลิกไปแล้ว ตอนที่เราส่งสัญญา ไปเอ่อส่งขอยกเลิกสัญญาไปเนี่ยอายุความมันคือสามสิบวัน แต่ถ้าไม่ได้ตอบกลับถือเป็นโมฆะเท่าที่หนูคุยกับทนายนะคะ
แต่ว่าสามสิบวันนั้นเขาไม่ได้คัดค้าน
ใช่เขาไม่ได้คัดค้านอะไรเพราะว่ามันนี่มันผ่านมาหกเดือนแล้ว
คิดคิดว่าเขารอจังหวะไหมที่จะแบบเล่นงานเราในวันที่เราแบบมีชื่อเสียงประสบมงลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประสบความสำเร็จ
อันนั้นต้องอยู่อยู่ที่ อยู่ที่เขาแล้วแหละคือถ้าเขาเขาเขาออกมาพูดใช่ไหมคะว่าเขาแบบรักเราเหมือนคนในครอบครัวถ้าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆเขาจะไม่ทำแบบนี้
คือตัวสัญญาค่ะมันต้องมีคู่สัญญาใช่ไหมของเรายังเก็บไว้ไหม
ไม่มีค่ะไม่เคยได้ตั้งแต่เซ็นสัญญา เราไม่เคยได้แล้วเราเคยทวงถามตั้งแต่ตอนที่เราเคลียร์ประเด็นเรื่องตอนที่ประกวด The Voice ไปแล้ว เราก็ยังไม่ได้ หนูก็ไม่เข้าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราเขาถึงไม่ให้เขาก็บอกเขาจะให้แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ณตอนที่เซ็นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยได้สัญญา
กังวล
อย่างทางกองให้
กังวลใจไหมคะว่า
ให้การ support ยังไงบ้างที่เรา
บอสเขาก็เข้าใจเขารู้ว่าหนู สู้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ อะไรอะไรที่มันไม่ยุติธรรมหนูเชื่อว่าบอสเขาพร้อมที่จะช่วยสนับสนุน
อิงฟ้า
ก็ตอน
กังวลใจไหมคะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่เลยค่ะบอกตรงว่าไม่เลยเพราะมันไม่ใช่ครั้งแรกกับการที่เขาออกมาทำแบบนี้ มันเป็นครั้งที่สามแล้ว แล้วถ้าหนูยอมต่อไปอีกจริงๆหนูยอมมาตลอดนะหนูไม่เคยไม่เคยพูดถึงเลยในมุมที่ เป็น part ตรงนั้น
ครับ
ไม่เคยพูดเลย แต่ว่าวันนี้เขาเขาออกมาทำแบบนี้ เราก็ต้อง protect ตัวเองปกป้องตัวเองเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาให้ข้อมูลมามันเป็นความจริงหรือไม่จริง
เรา
ถ้าทางเขามีการเรียกร้องเงินนะคะเพื่อฉีกสัญญาเพื่อให้จบอะไรเงี้ยเราจะยอมจ่ายไหม
ต้องดูกันอีกทีค่ะ ต้องดูกันอีกทีเพราะว่าหนูก็ยังไม่รู้ว่าเขา เขาทำอะไรให้หนูบ้าง ในส่วนที่เขาต้องดูแลอันนั้นมันเป็นส่วนที่
เรา
เขาบอกว่าเขาจะดูแลเรา มันมีแค่เรื่องของการส่งเรียนเป็นอยู่กินที่เขาเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่ง
รวมเป็นเงินน่าจะเท่าไหร่อะคะที่เขาให้เรามา
ไม่แน่ใจมันไม่น่าจะ
แต่
หลักแสนหลัก
แต่เราก็ไม่ใช่ที่เป็นเด็กเนรคุณใช่ไหม
ถ้าหนูเนรคุณนะหนูออกมาพูดตั้งนานแล้ว
เรา
หนูเลือกที่จะเงียบอะ
อืม
เพราะหนูรู้ว่าบุญคุณเขาก็มีแล้วเราไม่อยาก เราไม่อยากทำร้าย เราไม่อยากพูดอะไรที่มันไม่ดีออกมา
มา
อ่ะ
แล้ว
ถึงเรื่องราวดีๆบ้าง
เรื่องราวดีๆ
หลังรับมงเห็นว่าเมื่อกี้
ที่บอกว่าได้ รับ
สองวันสาม
รับ
ฟาด
ล้าน
สองสามล้าน
ไปแล้วสามล้าน
ฟังไหมคะฟังไหม
อ่ะ confirm เลยค่ะลูก
ก็มีแบรนด์ติดต่อมาค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ย แต่ว่าเนี้ยเดี๋ยวรอให้ทางผู้ใหญ่เขาออกมาพูดเองก่อน เพราะว่าเขายังไม่ได้แบบเปิดตัวร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเข้ามาจริง ๆ แล้วก็งานมันมีเข้ามาตลอดแม้กระทั่งวันที่มงปุ๊บตื่นเช้ามาคือบอสเรียกลงไปคุยในเรื่องของแบบรายละเอียดงานก็แบบยัง ดีลปั๊บรับดีลปั๊บรับเงินปุ๊บโพสต์งานปุ๊บอะไรเงี้ยคือมันมีมาตลอดเลย
มากี่ตัวแล้วครับลูกตอนนี้
โอ้เยอะ
เท่าไหร่
ถ้าเป็นแบรนด์หลักใหญ่ๆจริงๆก็ประมาณสองสาม แต่ถ้าเป็นแบบ ทั่วไปแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบรีวิวอะไรทั่วไปอะไรเงี้ยก็
ครับคุณฟ้าครับ
เป็นสิบ
เอ่อระยะเวลาของสัญญาที่เราเซ็นกับเขาเนี่ยตอนนี้ยังเหลืออยู่เยอะไหมครับ
แล้วหลังจาก
จริงๆหนูต้องหมดยี่สิบแปดตอนนี้หนูยี่สิบเจ็ดแล้ว ก็นั่นจริงๆแล้วเหลือถ้ามันไม่ต่ออัตโนมัตินะคะ
อิงฟ้าครับถือว่า
อิงฟ้ามีตัวพรีเซนเตอร์ไหนตัวใหญ่ๆที่เข้ามาหาเราบ้างตอนนี้
เขายังไม่พูดอ่ะ
เขายังไม่ให้
เออแปลว่า
เพราะเพราะ
พูดรอรอเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตัวแบรนด์เจ้าของแบรนด์เขาอยากที่จะเปิดเซอร์ไพรส์เอง
แล้วถือว่าหลังจากเรื่องราวดีๆเนาะถึงหลังจากที่เรามงลงแล้วมันก็มีกระแสว่าเออเราเองแบบ
นะล็อกมงอ่ะ
ไม่สมม งล็อกมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ส่งมงล็อกมง
เราเราสู้ไหวไหมกับดราม่าที่เข้ามาสะสมอย่างเงี้ยลูก
กับดราม่าที่มันเกิดขึ้น
หนูไม่ได้สู้นะหนูอยู่หนูเฉยๆเลยหนูไม่จำเป็นต้องไปสู้กับพวกเขาเลย
โอเค
ขออยู่เฉยๆแล้วก็ ก็ยังเชื่ออยู่ว่าไม่ว่าใครได้ก็โดนดราม่าอยู่ดีอยู่ที่ว่าโดนมากโดนน้อยหนูอาจจะซวยหน่อยตรงที่ว่าหนูโดนเยอะตรงที่ว่าหนูอาจจะไม่ถูกใจเพราะหนูไม่ใช่แนวของแฟนนางงามแต่แต่
ไม่ชนะเอาไว้
พอหนูออก เดินออกมาปุ๊บแล้วหนูมองโลกข้างนอกอยู่กับสังคมข้างนอกคือทุกคนรักแล้วก็ให้กำลังใจเราเยอะมากๆแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องแคร์แค่กลุ่มกลุ่มเดียวที่เขาอคติเพราะต่อให้เราพูดไปยังไงคนไม่ชอบก็ไม่ชอบอยู่ดีมันก็เสียเวลาสู้เราเอาเวลามาพัฒนาตัวเองแล้วก็
ไว้ที่หน้าบังหน้า เราเสีย self ไหมอ่ะอิงฟ้าพอมีกระแสแบบนี้
พิสูจน์ ไม่
แปลว่าเรามองมองข้ามสิ่งพวกนั้นไปเลยใช่ไหมครับ
มาว่าเราไม่สมมง
มันมีครั้งหนึ่งตอนประกวดที่หนูไลฟ์แล้วหนูก็ร้องไห้ ตอนนั้นที่เป็นดราม่าใหญ่อันนั้นเหมือนทุบกำแพงตัวเองไปแล้ว หลังจากนั้นคือไม่เคยร้องไห้แล้วก็มาเสียใจกับอะไรแบบนี้เลยเพราะรู้สึกว่า มันอย่างที่บอกมันเสียเวลาจริงๆซึ่งเราเอาเวลาตรงนั้นน่ะมาแบบพัฒนาตัวเองแล้วก็พิสูจน์ให้คนเห็นดีกว่าว่าเพราะอะไรบอสถึงเลือกเรา
อย่างอย่าง
เราเสีย self ไหมคะเราเสีย self ไหม
ไม่ ไม่
อย่างหลายๆคนก็บอกว่าตอนนี้อิงฟ้าจะนับแล้วนะ
อ๋อ
จะนับแล้วนะสำหรับคนที่คอมเมนต์ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูพูดตรงๆเลยนะว่าตอนแรกยังยังคุยอยู่ปรึกษากับพี่ๆในกองว่าเราจะเอาตัวอย่างสักหนึ่งแมตช์ดีไหมสำหรับมิสสอนออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเข้าไปดูแบบโปรไฟล์แต่ละคนแล้วเราฟ้องไม่ลงจริงๆนี่รู้ว่าแบบเสียเวลาแล้วคง
เออ เออ
มันเป็นโปรไฟล์แบบไหน
ไม่ได้อะไรอ่ะ
เออ
เป็นโปรไฟล์แบบว่า
บ้างที่ที่เข้ามา
เป็นเป็นโปรไฟล์แบบไหนที่แบบว่าเห็นแล้วแบบเฮ้ยฉันใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
แอคหลุมแอคหลุมหรือเปล่าแอคหลุมหรือเปล่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบบางทีเป็นอวตารซะส่วนใหญ่แล้วก็ ที่เหลือก็คือบางทีแบบเป็น สลิมก็มี อ่าสลิมก็มีแล้วก็เป็นแบบ เยาวชนน่ะเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากเช็คเงินในกระเป๋าหรอ
ใช่ ถ้าเอาจริงๆขึ้นมาก็คงไม่มีให้หรอกดูดูแล้วอ่ะเราไม่ได้จะว่าแต่ว่าเราเราเข้าไปดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราก็คงไม่ลงก็ปล่อยเขาไปแล้วกัน
แต่สำหรับเราจะไม่มีแบบแฟนคลับเป็นเหมือนสอนอใช่ไหม
ถ้ามันมีอะไรที่มันเกินเกินเกินความเรียกว่าเกินความขีดจำกัดของเรา สมมติว่าแบบมันเป็นเรื่องที่คุณแบบโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวแบบทำให้เราเสียหายจริงๆอันเนี้ยก็ก็ต้องเจอกัน
ฟ้าคะคุณการ
พี่คะพี่ฟ้าครับวันนี้พี่ฟ้าคิดว่าสวยสมมงแล้วแล้วมีคนมาขุดรูปเก่าๆเรามาอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
เรื่องศัลยกรรม
ก็เขาก็จะได้เห็นการพัฒนาไงว่าณวันนั้นและวันนี้มันต่างกันแค่ไหน มันไม่มีใครแบบออกมาจากท้องแม่แล้วคือแบบสวยได้เลยหรือว่าชีวิตแบบ perfect เลย พร้อมที่จะรับมงอันนั้นไม่ใช่หนูอย่างที่หนูบอกว่านั้นหนูหนูคือนางงามที่สู้ชีวิตจริงๆแล้วเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆหลายๆลุคที่ทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็นลุคเซ็กซี่ลุคนู่นนี่นั่นนะหนูก็ไม่เคยลบนะเพราะหนูไปหามาขุดได้หนูก็ไม่เคยลบแล้วก็ไม่เคยปฏิเสธว่าไม่ใช่เรามันก็คือเราอะแหละ แต่การถ่ายภาพทุกอย่างมันก็เป็นผลงานของเราเพราะว่าเมื่อก่อนก็อย่างที่หนูบอกว่าหนูเป็นนักร้องเป็นหมอหน้าแล้วก็เป็นนางแบบเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่มันจะมีภาพเซ็กซี่มินิเซ็กซี่หรือว่าภาพอะไรที่ทุกคนเห็นมันก็แต่หนูก็มองว่ามันไม่ได้น่าเกลียดอะไร
เห็น
แล้วตัวบอสเองเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส
เห็นรู้ว่าคนที่ปล่อยรูปเรามาเรารู้แล้วว่าเป็นใครใช่ไหม
อิงฟ้าคะ
คือ
อิงฟ้าอิงฟ้ารู้สึกยังไงบ้างเพราะตอนนี้บางคนเนี่ยแฟนนางงามก็ตั้งฉายาให้อิงฟ้าคือตอนนี้คือนางงามเท่ากับธุรกิจรู้สึกยังไงกับคำคำนี้
ขอบคุณค่ะดีกว่านางงามที่ไม่ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
อืม
อิงฟ้าเขาคิดว่าแบบว่ามีตังหงิดใจไหมว่าเอ๊ะทำไมคนถึง
แอนตี้เราทำไมเขาถึงแอนตี้เราถึงไม่ชอบเราเลย
บางกลุ่มถึงแอนตี้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงไม่ชอบเรา
ชอบไหมคำนี้ว่าเท่ากับธุรกิจ
ชอบนะรู้สึกว่ามัน
มีค่า
มันดูมีค่า
เออ
สวยอย่างเดียวไม่ได้สมัยนี้มันต้องแบบทำเงินได้ด้วย
เอ
อ๋
ก็อย่าง
อ
อ
ตอนนี้ทำไปกี่ล้านแล้วคะ
สามล้านแล้ว
เออ
เออ ก่อนหน้านี้กี่ล้านคะ
ก่อนหน้านี้เออก่อนในการได้
ก่อนหน้านี้ไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้พี่อาถามเอง
กี่ล้านแล้ว
ความโดยประมาณก็ได้ลูก
พี่อาถามเอง
ประมาณก็ได้ค่ะลูกไม่ต้องกลัวภาษี
การันตีให้บอสเลยค่ะหนึ่งปีเขาได้กี่ล้าน
ไม่ต้องกลัวภาษีค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้จ่ายค่ะลูก
หนูว่าตั้งเป้าไว้
อ่ะการันตีเลย
ว่าหนูอยากทำให้ถึงร้อยล้านในหนึ่งปี
เอ
โอ้
โอ้
อ
การันตีถึงร้อยล้าน
อยากทำให้ถึงค่ะตั้งเป้าไว้
ภายในเวลา
หนึ่งปี
ภายในเวลาภายในเวลาเท่าไหร่คะลูก
หนึ่งปี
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 ก็ในหนึ่งปีหรือว่าในระยะเวลาสัญญาที่อยู่กับ Miss Grand Thailand
อ่ะขอถามว่าหลังจากเนี้ยจะเตรียมตัวอะไรบ้างเพื่อที่จะ ไป
ไปสู้กับเวทีอินเตอร์
บนเวทีใหญ่เรามีวางแผนอะไรไว้บ้างแล้วคร่าว
เยอะเลยค่ะก็มีในเรื่องของ performance การเดิน แล้วก็บุคลิกภาพแล้วก็เรื่องของภาษา ค่ะแล้วก็หลายๆอย่างในเรื่องที่เราจะต้องแบบไปฟิตหุ่นฟิตหุ่นอะไรทุกอย่างให้มันออกมาสมบูรณ์แล้วก็ perfect มากที่สุด ซึ่งก็มีพี่ๆเอ่อรุ่นพี่มิสแกรนด์ที่พร้อมที่จะเข้ามาช่วย support เราตรงนี้รวมถึงครูหลายๆคนที่เขาอยากจะเข้ามาช่วยสอนเราแล้วก็แบบช่วยช่วยปรับแก้จุดให้เราว่าเราต้องแก้ตรงไหนบ้าง
เชื่อว่าตัวเองลบคำดูถูกได้
ได้อยู่ โอ้โหใช้คำว่าโตมากับการโดนดูถูกเลยก็ว่าได้ ซึ่งตอนนี้ก็หนูเชื่อว่าวุฒิภาวะของหนูแล้วก็สติปัญญาเราอะมัน มันมันพอที่จะแบบ ไม่ต้องมานั่งแคร์อะไร
อิงฟ้าเคยเคยบอกว่าเราเอาชนะคนที่ไม่ชอบเราด้วยการประสบความสำเร็จ
ใช่ หลายคนเหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังมีแบบ มีมีมีแฟนนางงามบางคนทักมาว่าขอโทษนะที่เคยว่าแบบนู้นแบบนี้วันนี้แบบ อะไรเงี้ยเยอะมากจริงๆใช่
แต่ว่าเราเราก้าวข้ามทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคไปได้
ได้แต่มันหนูเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลา อย่างที่บอกว่า เขาเห็นเราเขาไม่รู้จักเราจะทำให้เขามาชอบเราอะไรก็คงเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างก็ระยะทาง พิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์
เออเออให้ฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เราสักนิดนึงค่ะ
ขอบคุณทอง
ขอขอเป็นแบบน้องหมอลำเนี่ยขออ้อนแฟนๆอะไรอย่าง
ขอบคุณทอง
เออแนะนำ
เงี้ยขอกำลังใจกับคุณหมอลำหน่อยสิ
ได้
เออ
พลัง
สวัสดีนะ ลุงป่า สิบนิ้วขอวันทาขมาพระผู้จบเจ้า ประกาศนะบอกแม่พ่อ อิงฟ้านั้นเป็นซื่อน้อง เป็นเหนือตั้ง แม่อย่าลืม
โอเค สามถึงห้าเจอกันสามถึงห้าเจอกัน